โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมันดำนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Summoner War Chronicle นั่นเองนะครับ คอนเทนต์ในวันนี้นะ นั่นก็คือวิธีการจัดสกิลของออเบีย แล้วก็บัญชีสกิลนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ การอัพสกิลเนี่ยมีผลกับการเล่นมากน้อยแค่ไหน บอกเลยนะครับว่ามีผลมากพอสมควรเลย หากเราอัพผิดนะครับ อาจทำให้ผ่านคอนเทนต์นั้นได้ยากขึ้นนั่นเอง ทีนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะครับวิธีการอัพสกิลของออเบียกันนะครับ ไปเริ่มมาเลยไปตรงนี้นะครับผู้ชมจะเห็นว่ามีหน้าสกิลเพียบเลยนะครับ ผมจะอธิบายเป็นส่วนๆไปนะครับ ส่วนแรกคือสกิลธาตุนะครับคุณผู้ชมดูด้านซ้ายนะ ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นสกิลธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมนะครับ ด้านล่างก็จะมีสกิลติดตัวกับสกิลเสริมเนาะประมาณนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มอธิบายการอัพสกิลนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องการรีเซ็ตสกิลก่อนนะครับ ว่ามีความสำคัญยังไงนะครับ คุณผู้ชมดูด้านซ้าย ตรงคำว่ารีเซ็ตเห็นไหมกดเข้าไป ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถรีเซ็ตสกิลได้นะครับ แบบฟรีเลยนะ จนกว่าจะเลเวล 60 นะครับ ซึ่งตอนแรกเราคือเรารีได้เลยนะครับ อยากรีได้ตามสบายเลยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยมันสำคัญยังไง ในช่วงแรกนะครับ point skill เราน่ะยังมีไม่เยอะนะครับ ฉะนั้นการอัพสกิลแบบ max ทั้งหมดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ทีนี้คุณผู้ชมเนี่ยคงมีคำถามในใจนะครับว่าอ้าวแล้วเราควรรียังไงแบบไหนใช่ไหมมาดูกัน ให้คุณผู้ชมสังเกตตรงเรื่องสกิลท่านะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอัพสกิลไฟนะครับไประดับ 7 นะครับ max ในปัจจุบันเห็นไหมแถบนี้นะครับ เพราะว่าผมเจอด่าน monster ธาตุลมนั่นเองนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยแนะนำนะครับว่าเราไม่สามารถอัพสกิลธาตุอื่นไปพร้อมๆกันแบบเต็ม max level ได้นะครับ เนี่ยสมมติผมอัพธาตุไฟเต็ม ผมไม่สามารถอัพน้ำหรือลมเต็มได้เลยนะครับ เพราะว่า skill point มันไม่พอ และมันก็จะไม่พออัพด้านล่างด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อเราเจอด่านธาตุไหนก็ตามแต่นะครับ ให้เรารีเซ็ตสกิลไปทางธาตุที่ชนะทางก่อน เช่น เจอด่านลมก็ให้เรารีเซ็ตไปธาตุไฟ เจอด่านน้ำก็ให้เรารีเซ็ตไปธาตุลม เจอด่านไฟก็ให้รีเซ็ตไปธาตุน้ำนั่นเองนะครับ ตามลำดับนะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านล่างเดี๋ยวเราไม่ต้องรีนะครับ ด้านล่างแล้วก็คืออัพเหมือนเดิมนะ เราเปลี่ยนแค่ตรงนี้อย่างเดียวครับ ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมนะครับ ทีนี้นะครับผู้ชมผมจะมาพูดถึงในส่วนของสกิลเสริมด้านขวาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยมาที่สกิลแรกนะครับคุณผู้ชม Consecutive Invasion นะครับ สกิลนี้จะเป็นการ dash หลบนั่นเอง เดิมทีเราจะหลบได้แค่ 1 ครั้งในช่วงแรกนะครับ แต่ถ้าเราอัพสกิลนี้เนี่ยจะเพิ่มจาก 1 ครั้ง 2 ครั้ง และ 3 ครั้งตามลำดับนะครับ สังเกตในคลิปมุมขวาล่างนะครับ ตรงปุ่ม LS นะ จะมีหลอดฟ้า 3 ขีดอยู่นะครับ ตอนแรกยังไม่ต้องอัพเยอะก็ได้นะครับ จนกว่าจะเจอบอสตัวหลังๆที่มีสกิลเยอะ ค่อยอัพเพิ่มก็ได้นะครับสำหรับสกิลนี้ สกิลต่อไปนะครับ Master Evasion สกิลนี้นะครับจะทำให้สกิลหลบหลีกของเราเนี่ย recharge ได้ไวขึ้นนั่นเอง เดิมทีเวลาเรา dash หรือหลบหลีกเนี่ยต้องหลอดสีฟ้าด้านล่างเมื่อกี้ครับจะมีการ recharge นะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะหากเราอัพสกิลนี้เนี่ยการ recharge จะเร็วขึ้นนะครับทำให้หลบหลีกได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับสกิลนี้แล้วแต่คนเล่นนะครับส่วนตัวผมไม่อัพคิดว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ สกิลต่อไปนะครับ Mental Decrepit นะครับสกิลนี้สำคัญมากเมื่อเราอัพจะเป็นการเพิ่มค่า mana สูงสุดนั่นเองโดยเดิมทีมีค่า mana สูงสุดนะครับของเราเริ่มต้นเนี่ยที่ 7 นะครับสกิลนี้แนะนำให้อัพเต็มเลยนะครับจะได้ mana สูงสุดถึง 10 หน่วยทำให้เราใช้สกิลของ monster ได้ดีขึ้นโดยเฉพาะ monster ที่กินค่า mana สูงสังเกตได้จากหลอดฟ้าที่เป็นเส้นๆใต้หลอดเลือดของ summoner ด้านขวาบนนะครับ สกิลต่อไปนะครับ Concentration นะครับสกิลนี้สำคัญมากอีกเช่นเดียวกันเมื่อเราอัพสกิลนี้การ recharge mana จะเร็วขึ้นนั่นเองก็คือตรงหลอดสีฟ้าเมื่อกี้ครับเหมือนเดิมเลยทำให้เราใช้สกิลได้ต่อเนื่องมากขึ้นและไวขึ้นนะครับสกิลนี้เนี่ยผมแนะนำให้อัพเต็มเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยสองสกิลนี้อัพเต็มทั้งคู่นะครับสำคัญมาก ต่อไปสกิล Luck นะครับสกิลนี้ถ้าเราอัพเนี่ยมีโอกาสที่หลอดท่าไม้ตายจะเต็มไวขึ้นนะครับสำคัญระดับหนึ่งนะไม่ต้องรีบอัพเต็มก็ได้นะครับ สกิลต่อไปนะครับ Change of Plan นะครับสกิลนี้เมื่ออัพเนี่ยจะทำให้สลับทีมใน field หรือตอนลงด่านเนี่ยโดย cooldown เนี่ยมันจะไวขึ้นแต่ว่าสกิลนี้ไม่จำเป็นต้องรีบอัพก็ได้ครับผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ สกิลต่อไปนะครับWeapon Proficiency นะครับสกิลนี้เนี่ยเมื่ออัพเนี่ยจะทำให้เปลี่ยนอาวุธธาตุโดย cooldown ไวขึ้นนั่นเองสกิลนี้นะครับยังไม่ต้องรีบอัพก็ได้นะครับไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ สกิลต่อไปนะครับ Board Enchantment นะครับสกิลนี้ถ้าอัพเนี่ยจะทำให้เราสลับ monster หลักโดย cooldown ไวขึ้นนั่นเองสกิลนี้ผมก็มองว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ สกิลสุดท้ายนะครับ Summoner Call สกิลนี้เมื่ออัพเนี่ยจะทำให้ monster ที่ตาย cooldown ในการตายเกิดไวขึ้นนั่นเองสกิลนี้ยังไม่ต้องรีบอัพก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูด้านซ้ายกันบ้างครับสกิลติดตัว มาเริ่มที่สกิลแรกนะครับ Element Amplification นะครับสกิลนี้สำคัญมากเลยนะครับอัพเต็มเลยก็ได้นะสกิลนี้เนี่ยจะเพิ่มปริมาณ damage นะครับเมื่อโจมตีด้วยท่าที่ได้เปรียบนะครับนี่ดูด้านล่างที่เขาวงเล็บเมื่อโจมตีด้วยท่าที่ได้เปรียบนะครับจะเพิ่มปริมาณ damage จุดๆตรงนี้เลยแล้วแต่เราอัพขั้นนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีด้วยท่าที่ได้เปรียบนะครับมีโอกาสอีก 5% เลยนะที่จะเพิ่ม mana 1หน่วยด้วยนะครับก็ทำให้เราใช้สกิลได้ดีขึ้นนั่นเองนะตรงนี้ผมแนะนำให้อัพเต็มเลยนะครับ สกิลต่อไปนะครับ Final Showdown สกิลนี้นะครับจะเพิ่มปริมาณ damage เมื่อโจมตีบอส ถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญระดับหนึ่งเลยนะครับ สกิลนี้แนะนำให้อัพเต็มเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตอนเราเคลียร์ฉากเนี่ยมันก็จะมีบอสประจำฉากอยู่เนาะ อันนี้คืออัพให้เต็มเลยนะครับ ต่อไปนะครับ Fostel นะครับร่ายเอฟเฟกเพิ่ม crit damage ให้ตนเองเมื่อทำการโจมตี วงเล็บตรงนี้ครับ เมื่อโจมตีเพิ่มปริมาณ crit damage ระดับ 3 เป็นเวลา 10 วิ สกิลนี้สำคัญไหมก็สำคัญนะครับรีด damage ได้ค่อนข้างดี อัพเต็มเลยก็ได้นะครับ สกิลต่อไปนะครับ Trick นะครับ ร่ายเอฟเฟกเพิ่มความแม่นยำเอฟเฟกให้ตนเองเมื่อทำการโจมตี วงเล็บเมื่อโจมตีเพิ่มความแม่นยำเอฟเฟกระดับ 3 เป็นเวลา 10 วินาที ถามว่าสกิลนี้สำคัญไหมก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ อัพเต็มเลยก็ได้เพราะว่าเกมนี้ไม่มีมีดเลยนะ อย่างบอสตัวหลังเนี่ยบางทีอาจจะตีติดมีดได้ครับ ตัวนี้ค่าแม่นยำก็สำคัญเช่นเดียวกันควรอัพไว้นะครับ สกิลต่อไปนะครับ Before the Storm นะครับ สกิลนี้เนี่ยเมื่อร่ายเอฟเฟกนะครับเพิ่ม ATK ให้กับตนเองนะเมื่อถูกโจมตีขณะที่ HP ต่ำกว่าอัตราส่วนที่กำหนดนะครับ เมื่อถูกโจมตีขณะที่ HP ต่ำกว่า 50% จะเพิ่ม ATK ระดับ 2 เป็นเวลา 10 วิครับ ถามว่าสกิลนี้สำคัญมากน้อยแค่ไหน จริงๆแล้วมันไม่ได้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวละครหลักเราต้องเลือดเต็มตลอดนะครับ เพื่อที่จะได้ทำ damage ได้ต่อเนื่องนะครับ ส่วนใหญ่ผมมองว่าไม่มีใครแบบมารอตอน HP ต่ำกว่า 50% ครับ แต่ถามว่าช่วงแรกอัพไหมช่วงแรกผมยังไม่อัพนะ อันนี้ผมมาอัพช่วงท้ายนะครับ ประมาณนี้ สกิลต่อไปนะครับ Berserk ลดเวลา cooldown สกิลของตนเอง เมื่อถูกโจมตีขณะที่ HP ต่ำกว่าอัตราส่วนที่กำหนด วงเล็บตรงนี้ฮะ เมื่อถูกโจมตีขณะที่ HP ต่ำกว่า 30% ลดเวลา cooldown สกิลลง 60% อันนี้ก็เหมือนกันคือกับเมื่อกี้ คือเราคงไม่มารอตอนเลือดลดกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า <laughs> ตอนเล่นก็คงจะต้อง ฮิวให้ตัวละครหลักเลือดเต็ม เพราะถ้าเกิดตัวละครหลักตายเนี่ยก็ชิบหายวายวอดนะครับผู้ชม สกิลเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้อัพในช่วงแรกนะ มาอัพในช่วงท้าย อันนี้คือ skill point ผมเหลือช่วงท้ายไงก็เลยมาอัพเนาะ สกิลต่อไปนะครับ Magic Shield นะครับร่ายเกราะให้ตนเองเมื่อถูกโจมตีขณะที่ HP ต่ำกว่าอัตราส่วนที่กำหนด วงเล็บนะครับ เมื่อถูกโจมตีขณะที่ HP ต่ำกว่า 30% เกราะ 30% ของ HP สูงสุดเป็นเวลา 10 วิ อันนี้สำคัญกว่า 2 อันที่แล้ว เพราะว่าบางครั้งมันคาเราอาจจะโดนสกิลบอสที่มันแรงมากๆครับ ตรงนี้มันจะเด้งเกราะขึ้นมานะครับ คือกันตายได้ระดับหนึ่งนะ ผมว่าสกิลนี้ก็สำคัญ แต่ตอนแรกต้องรีบอัพไหม ก็ไม่ต้องเช่นเดียวกัน แต่ช่วงท้ายๆนี่ต้องมีนะครับ เพราะว่าอาจจะโดนบอส one hit ได้นะ สกิลนี้มันช่วยได้นะครับ อ่ะสกิลต่อไปนะครับ Resist Element นะครับ ร่ายเอฟเฟกต้านทาน damage ธาตุให้ตนเองเมื่อถูกโจมตีนะครับ วงเล็บเมื่อถูกโจมตีเพิ่มความต้านทานธาตุระดับ 3 นะครับ เป็นเวลา 10 วิ อันนี้สำคัญไหมสำคัญแน่นอนครับ เพราะว่ามันเพิ่มต้านทานธาตุทำให้เราโดน damage จากธาตุนั้นน้อยลงนั่นเองครับ ก็ควรจะอัพให้เต็มนะครับ แต่ช่วงแรกไม่ต้องก็ได้ ช่วงท้ายควรอัพให้เต็มนะครับ สกิลสุดท้ายนะครับ Armor Base นะครับ มีโอกาสที่จะได้เอฟเฟกต์ลด def ใส่เป้าหมายเมื่อติด cri นะครับ วงเล็บเมื่อติด cri โอกาส 6%ลด def ระดับ 1 เป็นเวลา 10 วิ สกิลนี้ถามว่าจำเป็นไหมจริงๆมันก็จำเป็นนะ แต่ช่วงแรกยังไม่ต้องก็ได้นะครับ อัพในช่วงท้ายแล้วกัน มันก็จะเป็นตัวรีด damage ให้นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงวิธีการ อัพนะสกิลบัญชีนั่นเอง เดี๋ยวเราไปหน้าต่อไปนะครับไปนี้เรามาอยู่ในหน้าของสกิลบัญชีนะครับ วิธีการอัพสกิลบัญชีอัพยังไงบ้าง อันนี้ผมจะแนะนำแบบสั้นๆแล้วกันนะครับอ่ะคุณผู้ชมลองดูภาพกว้างๆ เห็นไหมคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีสกิลลากเป็นเส้นๆนะครับ ค่อนข้างเยอะ หลายคนที่ เล่นเกมนะครับสไตล์ MMO นะครับ อาจจะไม่เคยเห็นนะครับใน Passive Skill Tree แบบนี้นะครับ แบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ลายตาเหลือเกิน อัพยังไงวะไปทางไหนวะนี่นะครับ วันนี้ผมจะแนะนำแบบง่ายๆเลยนะครับ อย่างแรกคุณผู้ชม สังเกตที่ ริมสุดนะครับ มันจะมีวงใหญ่ๆเห็นไหมเนี่ยวงใหญ่ๆนะครับริมสุดเห็นไหม อย่างวงนี้ จะเป็น cooldown skill monster อย่างวงนี้ จะเป็น damage ที่ monster ทำได้ อย่างวงนี้จะเป็นความแม่นยำวงนี้จะเป็น crit damage นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยมันไม่ตายตัวนะครับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจะอัพแบบไหน จริงๆไม่จำเป็นต้องอัพเหมือนผมก็ได้นะครับ แต่วิธีการที่ผมจะแนะนำเนี้ยมันทำให้เราอัพคุ้มที่สุดนั่นเองนะครับ โดยคุณผู้ชมนั้นคำนึงถึงนะครับ วงริมสุดเป็นหลักหรือวงใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็ลากเส้นนะครับให้เป็นทิศทางเดียวกัน อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมผมยกตัวอย่างแล้วกัน อย่างผมอัพไปทางด้านซ้ายใช่ไหม แล้วผมก็อัพไปทางนี้นะครับ นี่อัพ ATK Monster นะครับ แล้วผมก็อัพต่อมาเรื่อยๆนี่เรื่อยๆเลยเส้นเดียวกันนะครับ จนมาถึงเส้น Cooldown Skill Monster ตรงนี้ นะนี่วิธีคือวิธีการอัพที่คุ้มที่สุด ไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมอัพมาแบบ อันนี้มา 2 ลากขึ้นนี่ 2 อย่างเงี้ยมันไม่คุ้มนะครับ มันต้องอัพมาเป็นเส้นเดียวกัน เพื่อเอาเส้นใหญ่นั่นเองนะครับ อันนี้คงไม่งงนะ ทีนี้เนี่ย ถามว่าพี่แล้วมันควรจะเลือกวงใหญ่อันไหนดี อันนี้สำหรับผมนะ เพราะแต่ละคนอาจจะเทคนิคไม่เหมือนกันสำหรับผมนะ ผมจะเลือกอันนี้ก่อนครับ วงนี้นี่ดูด้านซ้ายบนเห็นไหม ผมจะเลือกวงนี้วงแรกเลยครับ คือ crit damage ของ summoner หรือตัวละครหลักของเราเนี้ยนะครับ เพราะว่าผมเล่นสายอาชีพ mage ด้วยนะครับ ผมอยากได้ damage แรงๆ ผมก็เอา crit damage ก่อนนะครับ อันที่ 2 ที่ผมเอานี่ก็คือวงนี้ นี่ cooldown skill summoner นะครับ ก็คือผมจะทำให้ cooldown มันไวขึ้นนะ ก็คือสามารถรีด damage จากตัว summoner หลักของเราได้ดีขึ้นนั่นเอง ส่วนอันที่ 3 ที่ผมมองนะครับ ผมก็จะลงมาทางด้านซ้ายล่างเห็นไหม ผมเอาเม็ดนี้นะครับ ก็คือ cooldown skill ของ monster ทำให้ monster ของเราเนี้ย จ่ายสกิลได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าเวลสูงขึ้นเนี่ยก็จะมีการอัพเพิ่มเติมเอง อันนี้คุณผู้ชมก็ตัดสินใจเองได้ครับ จะไปทางซ้ายทางขวาก็ได้ แต่ สิ่งสำคัญคืออัพเป็นเส้นเดียวนะครับ เพื่อไปวงใหญ่แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ที่เหลือก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะตัดสินใจนะครับว่าจะอัพแบบไหนนั่นเองนะครับกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับนั่นก็คือวิธีการจัดสกิลของออเบียแล้วก็บัญชีสกิลนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะ ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ ไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า